Dekwat999 Studio เสนอ นิทานชาดก พระเจ้า 500 ชาติ เรื่องติตติรชาดก สหายธรรม นานมาแล้วมีสัตว์ป่าสามสหายคือ ช้าง ลิง นกกระทา อาศัยอยู่ต้นไทรใหญ่ในป่าหิมพานต์ ด้วยความที่สัตว์ทั้งสามอยู่ด้วยกันมานานมาก จึงไม่มีความเคารพยำเกรงกัน ต่อมาสัตว์ทั้งสามได้ทำข้อตกลงขึ้นมา เพื่อจะทำความเคารพกัน ตามลำดับอาวุโส จึงสอบประวัติกันและกันว่า ใครเกิดก่อนกัน เช้าวันหนึ่ง ณ ใต้ต้นไทร สัตว์ทั้งสามถามกันว่า ท่านรู้จักต้นไทรนี้เมื่อไหร่ ช้างจึงพูดว่า ตอนข้าเป็นลูกช้าง ต้นไทรต้นนี้อยู่ในระดับขาอ่อนของข้า ข้าเห็นมันตั้งแต่ยังเป็นพุ่มไม้ เจ้าลิงตอบว่า สมัยที่ข้าเป็นลูกลิงนั่งอยู่บนดิน ก็เคี้ยวกินหน่อของต้นไทรนี้ ข้าเห็นตั้งแต่มันยังเป็นต้นเล็กๆ ส่วนนกกระทาพูดว่า เพื่อนทั้งสองเอ๋ย เมื่อก่อนต้นไทรใหญ่ อยู่ที่ข้างลำธารใหญ่ฝั่งโน้น ข้ากินผลของมัน แล้วมาถ่ายอุจจาระลงแถวนี้ เลยทำให้มีต้นไทรเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ทำให้สัตว์ทั้งสามทราบลำดับอาวุโสกัน ตั้งแต่นั้นมา ลิงและช้างก็อยู่ในโอวาทของนกกระทาตลอดมา ธรรมนิทานชาดก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นผู้น้อย ควรให้ความเคารพ ผู้ใหญ่ พระเจ้า 500 ชาติ เรื่องติตติรชาดก สหายธรรม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dekwat999 Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ